วันนี้เราจะพาไปดูว่าการรับสมัครงานของเขาเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่ มีโบนัสเครดิตไหม สมัครแล้วรับทันทีหรือเปล่านะคะ ดูยังไง ดูจากไหน ดูจากตรงนี้เลย วงกลมสีแดงนะคะ ก็จะเป็นโบนัสเครดิตของเราเนี่ย ก็จะได้เพิ่มอีก 50 บาท สมัครแล้วรับทันทีหรือว่ามันจะเพิ่มในช่วงเทศกาลนะคะ รายได้ก็คือจะเป็น 8 ชั่วโมงคูณ 48 เท่ากับ 384 บวกโบนัสไปอีก 50 บาท รวมเป็น 434 บาท ในวันนี้ ต่อไปขอบเขตการทำงานนะคะ ดูตรงนี้เลยก็จะมีจัดเรียงเตรียมอาหารจัดอุปกรณ์ในครัว เตรียมวัตถุดิบทำความสะอาดครัวก็จะมีบอกเลย มาดูงานนี้กัน รายได้ 48 ต่อชั่วโมงนะคะ แต่ว่ารายได้รวมเนี่ย 240 บาทเอง ทุกคนทำไมมันน้อยจัง มาดูกันว่าทำไมมันน้อยนะ เพราะว่าเราทำแค่ 5 ชั่วโมงนะคะ พัก 1 ชั่วโมง แล้วก็เราก็เลยเอา 5 ชั่วโมงคูณกับ 48 ได้เท่าไหร่ 240 บาท แล้วว่ามันน้อยไปนะทุกคน อันนี้มันน่าจะน้อยเกิน อาจจะต้องเลือกงานหน่อย ต่อไปนะคะ ดูงานนี้กัน ก็คือได้ 336 บาท ทำ 7 ชั่วโมง พัก 1 ชั่วโมง ล้างจาน กวาดถูครัวเหมือนกัน แต่ว่าได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดูเรื่องรายได้ก่อนสมัครงานด้วยนะ ว่ามันเท่าไหร่ สุดท้ายรายละเอียดสวัสดิการของแต่ละที่นะคะ ก็จะมีไม่เหมือนกัน ของอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสวัสดิการคือมีข้าวฟรีนะ แต่ต้องเตรียมกับข้าวไปเองนะคะ เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะ ดูวิดีโอก่อนไปทำงาน กรณีประเมินไม่ผ่านจะถูกแบล็คลิสต์ทุกสาขานะคะ กรณีไม่ได้ลงงานเนี่ยมาทำงานไม่ได้ สมัครงานล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วัน โอเค เรื่องเนี้ยถ้าสมมติว่าไปดูจริงๆอ่ะ อาจจะมีคนที่สมัครไปแล้วเรายกเลิกงาน หรือไม่มีคนสมัครไปนะคะ พอใกล้ถึงวันเนี่ยเขาอาจจะเพิ่มโบนัสเครดิตให้เพื่อที่จะให้เราสมัครเข้าไป อย่างกรณีแรกก็คืออาจจะเพิ่มให้เพราะว่ามีคนยกเลิกงาน หรือว่าอาจจะไม่มีคนไปทำงาน แปลว่าเขาต้องการรับสมัครพนักงานเพิ่มนะคะ เขาก็จะให้โบนัสเครดิตของเรา มันก็จะขึ้นว่าสมัครแล้วรับทันทีนะคะ รับอายุ 18 ปีเท่านั้น เสิร์ฟแต่งกายใส่เสื้อโปโลสีดำล้วนเท่านั้น ครัว เสื้อยืดคอกลมสีขาวล้วนเท่านั้น ร้านมีผ้ากันเปื้อนให้ ล้างจานใส่เสื้อยืดคอกลมสีดำ ร้านมีผ้ากันเปื้อนให้ ตำแหน่งงานล้างจานนะ ต้องซื้อรองเท้าบูทสีดำคลุมข้อมาเองด้วยนะ หรือหาซื้อได้ตามร้านทั่วไป ใส่กางเกงทรงสุภาพสแล็กสีดำ รองเท้าผ้าใบสีดำเท่านั้น ผู้หญิงถ้าผมยาวให้ใส่เน็ตคลุมผม ผู้ชายให้ตัดเล็บให้เรียบร้อย สีผมต้องเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเท่านั้น ไม่ใส่กำไลหรือสายสิญจน์ขณะปฏิบัติงาน กรณีแต่งกายไม่สุภาพ ทางร้านจะไม่รับเข้าทำงานในวันนั้น แล้วก็จะถูกหักคะแนนการแต่งกายไปด้วย มีการเช็คลงชื่อเข้าออกทุกครั้งในใบลงงาน ถ้าไม่ได้ลงงานจะไม่ได้รับค่าจ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คชื่อนะคะ เช็คชื่อเข้าแล้วก็เช็คชื่อออก ทำงานไม่ถึง 4 ชั่วโมงไม่ได้รับค่าจ้างนะจ๊ะ ก่อนเวลาเริ่มก็คือต้องมาก่อนเวลานะคะ แล้วก็เข้าสายเนี่ย 30 นาทีหัก 30 นาที เข้าสาย 31 ถึง 60 นาทีหัก 60 นาที ห้ามกินของทอดหรืออาหารของลูกค้าทุกกรณี เพราะฉะนั้นไปดูรายละเอียดของแต่ละที่ให้ดีๆก่อนสมัครงานนะทุกคน